เนี่ยทางขึ้นมันจะเป็นเนินนะแล้วก็ด้านข้างมันจะเป็นกำแพงครับ
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจโอลีฟสายมันทุกท่านครับ มาอยู่กับทีมงานครับ มาอยู่กับทีมงาน อ่าแถวแถวบ้านติ้วครับ ยี่ มาอยู่กับทีมงานอ่าคำทองดีครับรุ่งเรืองทรัพย์ครับพี่น้อง โอ้ มาดู หกล้อวิ่งดินครับวันนี้ โอ้ทางค่อนข้าง ขึ้นจะยากหน่อยครับเพราะว่า เนี่ย ติด เห็นไหม ติดกำแพงอีกฝั่งด้านหนึ่งเนี่ยติดกำแพงนะครับน่าจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ อ่ะ คันนี้ของรถเสียจูครับรถของอูจูเนียร์ครับพี่น้อง ส่วนรถ ตักดินก็จะเป็นฮิตาชิครับฮิตาชิ ร้อยสามสิบห้าครับร้อยสามสิบห้า ยู เอส ประมาณนี้นะน่าจะเป็นเก่านอกครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว จะพาพี่น้องไปดู มุมสระนะครับมุมสระต่างๆโอ้สวยมาก นะครับ อ่ะขอเท่าแก่เรียบร้อยครับเท่าแก่บอกว่าถ่ายได้นะครับเราก็ ทำการแสดงครับพี่น้องอู้ ลากไปไหนโน่นน่ะ อู้ หัวรากเลย สามเผาเลย เทรนเนอร์ครับ <coughs> อ่ะมาอยู่กับเจ้าเด็กก้าครับอันนี้ มาอีกแล้วครับหนึ่งคันครับพี่น้อง จะเป็นเด็กก้าเหมือนกันครับ วิ่งประมาณห้าคันครับพี่น้อง อ่ะดูใส่ดินก็ใส่ดินสวยงามมากครับพี่น้องทีมงาน คำทองดีครับรุ่งเรืองทรัพย์ครับพี่น้อง อ่าใครสนใจ นะครับขุดสาร่องน้องของบึง นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับแถวบ้านราชแถวบ้านติ้วนะครับ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับพี่น้อง เนี่ย น้องดูทางขึ้นว่ะ ดู เนี่ยทางขึ้นมันจะเป็นเนินนะแล้วก็ด้านข้างมันจะเป็นกำแพงครับ อ่า แล้วทีเนี้ยมันอยู่ตรง กลางของโค้งด้วย นะครับมันจะขึ้นยากนิดนึงนะครับพี่น้องดู นะครับต้องฝีมือครับดูซ้ายดูขวาครับพี่น้องก่อนจะขึ้น นะครับ อ่ะ มาต่อครับ คันที่สองครับ คันที่สามไป ตอนนี้ไม่ได้สอบถาม เสียเขานะครับว่าเที่ยวเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ ใส่ดินสวยงามครับพี่น้อง ดูอ่ะ รถเยอะมากครับ หกล้อแถวบ้านลาดครับ มาอีกแล้ว อันนี้จะเป็น สมองเงิน รถห้างครับ ตอนนี้ หน้าดินหน้างานก็จะเป็นขุดสระครับขุดบ่อ มันก็เลยจะมีโคลนนิดนึงครับพี่น้องเห็นไหม อ่า รุ่นนี้ เซาะ กระบะ มันเลย อ่าเวลาขึ้นก็ดูจังหวะดีๆครับพี่น้องดูซ้ายดูขวาให้ดีนะพี่น้องดู มันอยู่จะจะอยู่ตรงกลางโค้งพอดี นะครับอีกฝั่งนั้นมันจะเป็นกำแพงมันจะมองมันจะมองเห็นยากครับ อืม นะ เดี๋ยวพี่น้อง ดูมุม ขอบสระดูสระดูอะไรครับ เนี่ย โอ้ขุดสระได้สวยมากครับพี่น้อง เก็บมุมเก็บ ดึงสโลปเก็บ เบิร์ม ได้สวยครับ เนี่ย คนขับก็หน้าตาหล่อเราเอาการครับพี่น้อง ชิวๆครับ นางานก็ใกล้จะจบครับพี่น้องใกล้จะปิดสาแล้วเหลืออีกไม่กี่เที่ยวนะครับ คันขาวนี่น่าจะมาใหม่นะหรือว่าวิ่งไปเทในบ้านก็ไม่รู้นึงเพราะว่าเท่าที่ผมยืนดูก็ เพิ่งเจอนะเพิ่งวิ่งเข้าบ่อมานะครับ โอ้ เสียงมอดเสียงมอดกินไม้ดังมากพี่น้อง <laughs> เสียงมอดกินไม้ดังมากเลย ใส่ประมาณเจ็ดตักแปดตักครับ เจ็ดตักครึ่ง อ่ะมาอีกแล้ว น่าจะประมาณห้าหกคันได้ครับ เพราะว่าเจ้าร็อก สีชมพูเนี่ยเพิ่งเห็นนะ โอ้ พ่อแบกอะไรมาเนี่ยโอ้ยป๋าเจ้าของที่เอาไปใส่ในนอกเนี่ยต้องวางท่อครับ <laughs> จะวางท่อครับพี่น้อง อ่าจะวางท่อก็เตรียมนะครับเตรียมคนขับไว้นะครับคนขับจะได้รู้จะได้ไม่ต้องปิดไปหมดเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องแก้งานซ้ำนะครับ เอ้า ฝาท้ายไม่ล็อก ยี่ โอ้ไม่ได้ซื้อ เอ็มรงเอ็มร้อยมาให้ คนขับรถแมคโครเลย นะครับ เพราะว่า เผื่อจะตามหาเท่าแก่เจอ <laughs> นั่งรออยู่บ่อละนานละ อ่ามาขออนุญาตเท่าแก่คำทองดีรุ่งเรืองทรัพย์ครับถ่ายคลิป อ่าถ่ายคอนเทนต์ครับพี่น้อง นานๆทีจะได้ออกหาถ่ายครับ บ่อดินก็อยู่กลางหมู่บ้านครับ เนี่ย กลางหมู่บ้านเลย นะครับอยู่หลังบ้าน ของเจ้าของที่ นะครับ เนี่ย ใส่ดินสวยมากเลย นะครับประมาณหกเจ็ดตัก เจ็ดแปดอะ ใครมีหน้างานเด็ดๆก็คอมเมนต์ครับคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง เดี๋ยวรีบเดินทาง ไปหาครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดินทางไปหาเลย นะ ก็ขอให้เป็นวันอาทิตย์ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะว่างวันอาทิตย์ อ่าพ่อเขาจะวางอ่า ท่อ ท่อสี่นิ้ว นะครับ เพื่อเอาน้ำจากนา นะครับ เข้า เข้าบ่อ นะครับ บ่อนี้ก็น่าจะขุดบ่อเลี้ยงปลาครับ อยู่กลางหมู่บ้านเลี้ยง เลี้ยงอ่าปลาดุกปลานิล นะครับรายได้ดีเหมือนกัน นะครับ โอ้ รถส่วนมากรถเก่านอกครับพี่น้องจะใช้งานได้ดีครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย นะครับ มุงกีก็ขนาด อ่าศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหกประมาณนี้ นะครับ อ่าน่าจะรอรถดำนานไปหน่อยครับเพราะว่าวิ่งไกลครับ น่าจะประมาณไปกลับห้าหกโลครับพี่น้อง เพราะว่าหน้างานเท นะครับ ผมผมตามไปแล้วนะครับมันจะเป็นหน้างานแบบเท เทหนองอ่ะ เออปิดคันดินของหนองอ่ะปิดคันคูดินอ่ะเพราะว่า เมื่อ ฤดูฝนเพราะว่าแถวนี้น้ำท่วมครับ วิ่งหินวิ่งทรายกันละนาวเลยช่วงนั้นนะครับไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องดูครับ เออ ยื้อให้สุด <laughs> อี ร้องหาจระบีครับ <laughs> เออ ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ ของผมถ้ามีโอกาสได้ เป็นเท่าแก่นะเป็นเท่าแก่แมคโครผมก็จะเล่น รถ ขนาดเท่านี้แหละ ขนาดร้อยสี่สิบพวกเนี้ยร้อยสามห้าพวกนี้ครับ แต่ส่วนตัวชอบ โกเบ ส่วนตัวชอบโกเบกับสมิธโบ นะครับพี่น้อง ส่วนตัวเลยถามว่าซันนี่ก็ชอบไหม มันก็อยู่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่า ซันนี่เนี่ยเขาจะเป็นรถใหม่มัน จะไม่ค่อยมีเก่านอกเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็กำลังจะอ่าปิด ปิดสระครับปิดบ่อ นะครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องโอลิฟไซมัน Channel ครับพี่น้อง อ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ